สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แผนกจิตเวชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีนัดไว้หรือเปล่าคะ
มีค่ะ นัดมาดูวอร์ดค่ะ
อ๋อ intern ที่อยากมาดูวอร์ดเดี๋ยวเข้าไปได้เลยนะคะ ทุกคนรออยู่
หวัดดีพี่เดน
อือฮึหวัดดีครับ พี่อยากจะพาน้องไปดูวอร์ดจิตเวชของเรานะครับ พี่พูดหมดไม่ต้องกลัว พี่ไม่กัก
อ๋อ
จะเล่าให้หมดจะวอร์ดอะไรอยู่ตรงไหนครับ
โอเค
นี่ชั้น สิบห้า มีสองวอร์ดดูเหมือนจะน้อยวอร์ดหญิงวอร์ดชายฝั่งซ้ายฝั่งขวาแต่ว่าทำไมคนรอเป็นร้อยพอเข้าไปดูคนมาตรวจจิตวิทยาจิตเด็กคนมีไม่น้อยอาจจะงงทำไมพี่เดนต้องขึ้นมาชั้น สิบห้า บ่อย
อ่า อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้นสิบห้า
ๆ ใช่ครับ
โอเค แล้วนี่ทางไปไหนอะคะ
และสำนักงานราชวิทยาลัยเดินไปให้สุดตลอดทางเดินซ้ายขวาก็มีห้องเรียนที่แอร์นั้นเย็นสุดๆ ห้องพักแพทย์เวรบางทีอยู่ทั้งวันเรานั่งเม้ามอยกันไม่หยุด จะกินจะนอนจะกลิ้งจะคลานจะทำงานจะเรียนก็เรียนไปแล้วหลุด จะขึ้นจะลงต้องใช้เวลาเราต้องมาไวต้องเผื่อเวลาอยู่ชั้น สิบห้า นี้เองนี่นาจะใครไปใครมาก็สวัสดีด้วยนะจ๊ะ
หยุดกองจิตเวชพระมงกุฎเอ้ยเอ้ยหยุดอุ้ยน้อง intern น่ารักสุดๆ เอ้ย หยุดกองจิตเวชพระมงกุฎเข้ามาเรียนกับเราแล้วได้จะได้เรียนรู้สุดๆ เอ้ย หยุดกองจิตเวชพระมงกุฎ
เอ้า เฮ้ย พี่มีวอร์ดแค่นี้เองเหรอคะ
No no ยัง ยัง ยังไม่หมด มีอีกวอร์ดชื่อวอร์ดแปดทับหนึ่ง
วอร์ดนี้คือวอร์ดอะไรเหรอคะ
ที่แปดทับหนึ่งเป็นวอร์ดบำบัดสารเสพติดครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็มีผู้ป่วยในจิตเวชที่อาการรุนแรงครับ
แล้วอยู่ตรงไหนอะคะ
เนี่ยอยู่ตึกแปดชั้นหนึ่งแล้วฝั่งตรงข้ามมี โอ พี ดี ที่เราลงไปตรวจทุกวันนะ เวลาออก โอ พี ดี เก้าโมงถึงเที่ยงนะ มาให้ตรงเวลาด้วยล่ะ
พี่ พี่เป็นอะไรน่ะ
ช็อกเลยดีน้องบังเอิญเดินมาแล้วเจออาจารย์
ท่านนายจนะวพรเป็นจิตแพทย์เด็กเลยนะคนนี้ อีกทั้งยังเป็นประธานราชวิทยาลัยถึงปี สองห้าหกสี่ อีกท่านคือท่านอาจารย์เนกวิทย์ท่านเป็นผอ.กองนี้
จารย์วีระตำนานแห่งไดนามิกละ จารย์พัชชัยมองตารู้ใจเลยล่ะ จารย์พิชัยท่านเก่งเสพติดน่ะ
จารย์สมบัติจารย์กิตติฉัตรรู้นะต้องจำจารย์สมประสงค์จารย์พงศธรสุดยอดอาจารย์ชั้นนำจารย์เจษฎาช่วยแก้ปัญหาเคสด่วนที่มาคนไข้ล้ำล้ำจารย์อำนาจจารย์อิสรายังมีท่านคอยสอนให้จำจารย์พลังสรรจารย์วรยศอาจารย์ณัฐพลเดี๋ยวเจอซ้ำๆจารย์อิงออนจารย์วนิดาจารย์วันทิพาจารย์พิทยุทธจารย์วิชากร
ทั้งหมดทำความเคารพ เอ้ย หยุดกองจิตเวชพระมงกุฎมีสาขาอะไรให้เรียนบ้างเนี่ย
เดิมทีตอนแรกเปิดสาขาจิตเวชศาสตร์ทั่วไปต่อมาเปิดอีกสาขาสาขาจิตเวชศาสตร์เด็กและวัยรุ่นพอมาปีนี้เปิดสาขาที่สามสาขาจิตเวชศาสตร์การเสพติด
กองจิตเวชและประสาทวิทยาเปิดสอนสาขาจิตเวชศาสตร์นาหลักสูตรสามปีก็เรียนจบแล้วจ้าจบมารับรองมาตรฐานแพทยสภา มีอีกสาขาจิตเด็กและวัยรุ่นดูแลเด็กให้มีใจที่สมบูรณ์พอเดนปีสามข้ามเรียนที่ฝั่งนู้นเพื่อความรู้ที่เพิ่มพูนเรียนจบตามไปคุณ
มีสาขาน้องใหม่เพิ่งจะเปิดใหม่เป็นสาขาใหญ่ปริมาณจุใจเรียนรู้ได้ไวทำงานฉับไวใครๆก็ถูกใจความรู้มากมายคนไข้ก็มากมาย จิตเวชศาสตร์การเสพติดก็จะคิดอีกสักนิดคิดไม่ผิดไม่ต้องหลบขอมาพบอย่าสงบเลิกให้หมดมันไปกดไม่งั้นโดนปลด
ได้รู้เยอะแล้ว แต่เออยังไม่รู้เลยว่าที่เนี่ยเขาเรียนกันยังไงบ้างนะ แล้วเงินค่าเวรที่เนี่ยได้เท่าไหร่ แล้วจะใช้ชีวิตยังไงนะ เอ้า ไม่เล่าอ่ะ กลัวเหรอ
ค่าเวรอยู่สุดทุกที่เราได้กันหนึ่ง จะกินอะไรก็ง่ายเราข้ามอีกตึกหนึ่ง หอในอยู่ใกล้มากเดินกันแป๊บหนึ่ง หาแฟนก็คงไม่ยากเพราะมีคนโสดเกินครึ่งหนึ่ง ที่นี่อาจารย์คุยได้แต่ต้องเตรียมใจไปแป๊บหนึ่ง อาจารย์จะพูดตรงๆเราจะไม่งงสักติดหนึ่ง ปรึกษากันได้ทุกอย่างเรื่องเงินพักก่อนแป๊บหนึ่
โหพูดได้เลยเหรอพี่
ง
ก็บอกแล้วไงว่าไม่กักไง มีอะไรก็เล่าหมด นี่ยังเล่าได้แค่ครึ่งเดียวเองนะ อ่ะ เดี๋ยวรอฟังอีกครึ่งนึง
งงงงอ่ะ พี่พูดมาขนาดเนี้ยก็อยากรู้แล้วสิ ตั้งใจฟังแล้วเล่ามา
เราฝึกจัดการเวลาไม่มีวน rotate เรามีเคสเยอะมากคือ โอ พี ดี บางวันก็ late เรามีเคสฉุกเฉินบ้างบางคืนดึกๆก็มีเหตุ เราฝึกให้อ่านมากๆแล้วมา discuss เพื่อ educate มีค่า supervision ให้เราปรึกษาอาจารย์ได้ งานที่เราทำทำตาม อี พี เอ คืองานวิจัย มีงานการบ้าน conference ที่เราต้องส่งให้ฉับไว ยังมีสมุดเด็กดีที่เราหนีมันไม่ได้
เอ้ย หยุด กองจิตเวชพระมงกุฎ เอ้ย เอ้ย หยุดกองจิตเวชพระมงกุฎ เอ้ย หยุด กองจิตเวชพระมงกุฎ แล้วจะเรียนยังไงให้เราเรียนไม่หลุด
โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะ แล้วจะทำยังไงให้เรียนไม่หลุดเนี่ย สงสัยคงต้องพึ่งพี่นัน พี่นันก็คือคนที่ดูแลทุกสุขชาวเดนไง ดูแลเหมือนลูกอะ
ส่งงานด้วยนะ
ผมเลยสร้างตัวตนอีกตัวมาแรปชื่อตั้ง Bad Voice อะครับ อ๋อ เดี๋ยวหมอจดแป๊บนะ สร้างตัวตนอีกตัวมาแรปชื่อตั้ง Bad Voice โอเค ปัญหาคืออะไรครับ เออปัญหาคือผมสร้างมันมาแรปแต่ว่าทีนี้มันแรปไม่หยุดตอนแรกมันก็สนุกผมก็